เฮ้ย เฮ้ย พี่ ผมจะมาคุยกับพี่ดีๆนะ พี่อย่าทำร้ายผมเลย ผมไม่สู้คนพี่ สวัสดีครับ ผมฟลุ๊ค jungle2 นะครับ ครับทุกคนในวันนี้ผมก็ได้เข้าป่ามา เพื่อจะไปหาสมุนไพรนะทุกคน ก็คือ ผมเนี่ยจะไปหาสมุนไพรให้กับพี่คนนั้นกินนะ ก็พี่คนนั้นที่ผมช่วยนะ ก็ที่ โดนไอ้ผ่าเนี่ยกำลังจะทำร้ายนะ ผมก็ได้ช่วยไว้ แต่พี่แกเนี่ยรู้สึกว่าจะสาหัสนะทุกคนก็รู้สึกว่า แกเนี่ย แย่นะ ผมก็ต้องไปหาสมุนไพรมาให้แกนะวันนี้ ก็ตอนนี้แกก็อยู่บ้านผมนะครับ แกก็นอนพักอยู่นะทุกคน ก็ผมก็ยังไม่ได้ไปส่งแกนะ ก็แต่ผมว่าเนี่ยเราให้แกดีขึ้นก่อนนะ แต่ตอนนี้แกก็ดีขึ้นแล้วนะ แต่ว่า ยายผมบอกไว้เนี่ยว่ามันมีสมุนไพรอย่างหนึ่งนะทุกคนที่ช่วยบรรเทาบาดแผลได้อยู่นะ แต่ว่า ผมเนี่ยต้องไปหานะ อยู่ในป่าเนี่ยแหละ ก็ไม่รู้ว่ามันเนี่ย จะยังมีอยู่หรือเปล่านะครับทุกคนสมุนไพรที่ยายผมบอกมันเนี่ย ผมก็พอรู้จักอยู่นะ ก็เคยเจอเมื่อนานแล้วนะโซนนี้นะทุกคน ก็ไม่รู้เนี่ยว่าบริเวณเนี่ยมันจะมีอยู่หรือเปล่านะ ก็ผมก็ไม่ได้มาพักหนึ่งแล้วนะทุกคนโซนนี้นะ ก็วันนี้ผมก็ไม่ได้ไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะทุกคน ก็วันนี้ผมก็ต้องไป ช่วยพี่เขาก่อนนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไม่แน่นะ ถ้าพี่เขาดีขึ้นนะทุกคน ผมอาจจะไปส่งพี่เขานะพรุ่งนี้นะครับ ทุกคน ก็พี่เขาตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแหละ แต่ยังดีไม่เต็มร้อย พรุ่งนี้ผมว่าอาจจะเต็มร้อยก็ได้นะครับ ทุกคน ครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยครับ ก็ไปรอดูนะครับว่าผมจะเจอสมุนไพรที่ผมตามหาหรือเปล่า ก็ไม่รู้ว่าสมุนไพรที่ผมตามหาเนี่ย มันจะยังมีอยู่หรือเปล่านะครับทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ย ป่านี่มันก็ แห้งหมดแล้วนะทุกคนใบไม้หล่นหมดแล้วนะ ผมก็จะไปเดินดูนะ ผมก็ไม่ได้มานานมากเลยนะครับ ทุกคน วันนี้ผมก็มาคนเดียว เหมือนเดิมนะครับ ก็พี่คนนั้นเนี่ยที่ผมได้ช่วยแกไว้เนี่ย ที่วันนั้นแกโดนไอ้ผา ทำร้ายแกนะ ก็ นั่นแหละ เหมือนแกจะสาหัสมาด้วยแหละ ระหว่างที่แก <coughs> ถูกจับไปนะ ผมก็ได้ถามแกนะครับ ว่าตอนที่แกถูกจับไปเนี่ย พวกมันน่ะได้ ทรมาน พี่เขาหรือเปล่านะทุกคน ก็ผมได้ถามแล้ว พี่แกก็บอกว่า พวกมันเนี่ย ก็ได้ทำร้ายพี่แกด้วยนะ ก็ได้ซ้อมแกนะครับ แต่ว่าแกเนี่ยก็ ต้องอดทนนะทุกคน จนแบบผมเนี่ยไปเจอแก ผมก็ได้ช่วยแกไว้นะ ป่านี้แบบ แห้งมากเลยนะทุกคน มีแต่ใบไม้แห้งเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันต่อเลย ตามหาสมุนไพรกันต่อเลยครับทุกคน เหมือนผมได้ยินเสียงใครไม่รู้นะทุกคน หรือว่าผมคิดไปเอง เฮ้ย
เฮ้ย ลุง
ว่าไงครับ
มาทำเหี้ยอะไรที่นี่วะ
อ๋อผมมาหาสมุนไพรครับ
ฮะ
ผมมาหาสมุนไพรครับ
มึงไม่รู้เหรอ ที่นี่ เขาไม่เข้ากัน
อ๋อไม่รู้ครับ แล้วพี่เป็นใครเนี่ย
กูเป็นคนเฝ้าหน้าปากทางที่นี่
เฝ้าหน้าปากทาง
ถ้ามึงอยากจะเข้าไป มึงต้องแลกด้วยแขนของมึง
เฮ้ย
หรือใบหูของมึงก็ได้
มันคือประตูอะไรอะพี่
มึงอย่าถามมาก กูไม่ให้เข้าก็คือไม่ให้เข้า
ผมแค่จะเดินไปเองพี่ผมไม่ได้ไปเข้าประตูเมืองพี่อะไรเลย
กูไม่ให้เข้า
เอ้า ตอนเนี้ย
มึงอยากจะเข้าก็ มึง เอาแขน หรือ หู หรือว่าจะเป็นดวงตาของมึงก็ได้
เหมือนพี่เขามาเฝ้าอย่างหนึ่งนะ
กูเฝ้าประจำ
เฝ้าอยู่ตรงนี้ประจำเลย
น้อยคนมากที่จะได้เข้ามาที่นี่
ผมก็เพิ่งมาเจอเนี่ยแหละ ไม่รู้เหมือนกันว่ามีคนเฝ้าประตูอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย
มึงจะไปไหนก็ไป ก่อนที่กูจะโมโหมากไปกว่านี้
ไม่ผมต้องใช้ทางนี้ไงพี่ ผมต้องไปหาสมุนไพรให้คนเจ็บเนี่ย
เอาเป็นว่า เตือนนะ
ผมขอถามพี่หน่อยดิมันคือประตูอะไรอะพี่
มึงอย่าถามมาก
เอาบอกผมหน่อยดิช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมผมก็อยากจะรู้จริงๆ เพราะว่าพี่อะทำให้ผมอยากรู้มากเลยเนี่ย
ที่นี่ กูว่าประจำ น้อยคนมากที่กูจะให้ได้เข้าไป
แล้วผมขอเข้าไปได้ไหม
เข้าไปได้ แต่ว่า มึงต้องแลกด้วย แขนใบหูหรือดวงตาของมึง
แล้วมันมีอย่างอื่นที่ไม่ใช่พวกนี้ไหมพี่ มันเป็นของอย่างอื่นได้ไหมครับ
คงจะเป็นชีวิตของมึงแล้วแหละ
โอ้โห งั้นผมก็ไม่อยากรู้แล้วว่าพี่เฝ้าอะไรอยู่
ไป
ผม เฮ้ย เฮ้ย
ไป ก่อนที่กูจะเอามีดมาแทงมึง
พี่ ผมจะมาคุยกับพี่ดีๆนะ พี่อย่าทำร้ายผมเลย ผมไม่สู้คนพี่ คน เขาไม่ให้ผมเข้านะ เขาไม่ให้ผมผ่านเลยนะ
บอกกูไม่ให้เข้า
ผมแค่อยากรู้เองพี่ว่าพี่อ่ะเฝ้าอะไรอยู่ตรงนั้น ใต้ต้นไทรต้นนั้นน่ะ
มึงจะถามมา
ตามมา
เฮ้ย
โอ้โหเมื่อกี้มันเฟี้ยงมากับก้อนหินใหญ่เลยนะ หรือว่าจะเป็นคนลับแลนะทุกคน ผมว่าใช่แน่เลยนะ
ด่าคอมเหลือเกิน ถามมาจริงๆ
คนลับแลปะเนี่ย
จะเป็นใครก็ได้ ก็เอาเป็นว่าที่นี่กูไม่ให้มึงเข้า ดูไม่หนาเหนียวมันไม่น่าไว้ใจ
ผมมาเป็นคนดีพี่
ไป อย่าให้กูได้โกรธมากไปกว่านี้
โอเคครับพี่ ผมก็จะไม่ เข้าไปเขตพี่แล้วกัน โอเค
พูดมา
โอ้ย
ไป ปล่อยมันไป
ครับพี่ผมไปแล้วครับ ทุกคน
ไม่เป็นว่า กูจะบอกแล้วกัน ว่าที่นี่ คือ ประตูเมืองลับแล
ว่าละ
มึงต้องเข้าใจกู ถ้าเกิดว่ากูปล่อยให้มึงได้เข้าไปแล้วก็ ผู้คนด้านในเป็นอะไร กูนี่แหละจะโดนประหาร
โอ้ อ๋อ
เข้าใจกูด้วย
ตรงนี้มันคือ ประตูเข้าเมืองลับแลนะทุกคน
เอาเป็นว่า มึงจะไปก็เลยไป
มันมีด้วยเหรอวะตรงเนี้ย
ที่นี่ เขาเปิดประตูใหม่
อืม อ๋อ
สถานที่เก่า ผู้คนที่นี่เขารู้เยอะ เขาก็เลยเปลี่ยนทางเข้าใหม่ ไม่ให้ใครได้รู้
อ๋อ
งั้นมึงจะไปไหน
ผมว่าผมก็จะกลับแล้ว
ฮะ
ผมจะกลับแล้วครับ เดี๋ยวผมจะแอบไปดูดีกว่า มันบอกผมว่าผมขี้ขลาดนะ ผมแค่ไม่อยากจะ ทำร้ายเขานะทุกคน เพราะว่า เขานี่ก็เป็นแค่ผมดูเนี่ย ก็เป็นแค่เหมือนแบบ ชาวบ้านธรรมดานะทุกคน แต่ว่าเหมือนถูกสั่งให้มาเฝ้าหน้าประตูนะ แต่ว่า เขาเนี่ยโยนก้อนหินมาผมก็เข้าใจนะ เพราะว่าเขาอะให้ถูกเฝ้ามานะ เพราะว่าถ้ามีคนเข้าไปได้เนี่ย แล้วมีคนไปสร้างปัญหาเนี่ยเขาก็ จะโดนประหารนะ ผมเข้าใจเขานะ
เฮ้ย
ผมก็ขอดูหน่อยนะ
มาเอาใครวะ
ผมไม่ได้มากับใคร ไหนวะพี่ประตูผมไม่เจอเลยอะ
บ้าบอ ถ้ากูไม่อนุญาตให้เข้า มึงจะเห็นหรือประตู มึงนี่ ไร้ซึ่งคิดสิ่งนี้
ไม่หรอก ผมว่าพี่จะหลอกผมตรงนี้ไม่มีหรอก อะไรเนี่ย ประตูเข้าเมืองลับแลเนี่ย
ฮะ แล้วแต่มึงจะคิด ไอ้ที่นี่ เขาใช้ให้กูมาเฝ้า กูก็ต้องเฝ้าตามคำสั่ง
เนี่ยทุกคนต้นไทรที่มันเฝ้านะ ต้นใหญ่มากเลยนะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ
ถ้ากูปล่อยให้มึงเข้าไปได้แล้วก็ กูโดนนายท่านตัดหัวกูแน่
โอเคพี่งั้นผมไม่อันนี้พี่ละ ผมเข้าใจนะแต่ว่าเดี๋ยวผมมารบกวนวันหลังนะ วันนี้ผมขอกลับก่อน
ถ้าวันหลัง มึงอยากจะมาแล้วก็ เตรียมของ ธูปเทียน ผลไม้อะไรก็ได้ หรือว่าของแลกเปลี่ยนก็ได้ แล้ว กูจะให้มึงเข้าไปในตัวเปล่าๆ
โอเคครับ ท่าน เขาบอกผมมาแล้วนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าโชคดีของผมหรือว่าอะไรนะ แต่เขาบอกว่าเขาจะให้ผมเข้าไปนะ แต่ว่า ตอนแรกเขายังไม่ไว้ใจผมเลยนะทุกคน ตอนนี้เขามาไว้ใจผมนะแต่เขาบอกผมว่า จะให้ผมเข้าไปได้เนี่ยก็ต่อเมื่อ ผมเนี่ย ต้อง เอาของมานะทุกคน ก็คือเหมือนจะมาแลกเปลี่ยนกันนะ ก็ผมเนี่ยต้องเอา ธูปเทียนมาแล้วก็เขาบอกว่าผลไม้อะไรก็ได้นะทุกคน หรือว่าไม่ก็เป็นของแลกเปลี่ยนนะ ก็ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะทุกคนว่า ตรงเนี้ยเขตเนี้ยที่ผมมาเนี่ย มันมีประตูเมืองลับแลด้วยนะ ก็มันอาจจะไม่มีใครรู้จริงๆนะทุกคน เพราะว่า มันมิดจริงนะ ทุกคนดูสถานที่นะ มันไม่มีใครรู้หรอกนะครับ ผมเนี่ย จะรีบ เดินต่อนะทุกคน แต่ว่าผมจะไม่ไปข้างหน้าต่อแล้วนะ เพราะผมคาดว่าเนี่ยเดี๋ยวไปดูสมุนไพรเนี่ยผมจะไปดูข้างหน้า นู่นนะทุกคน ก็ ทางนู้นผมก็จะไม่ไปแล้วนะเพราะว่าเขาไม่ให้ผม ผ่านนะ ก็เขาบอกถ้ารอบหน้ามาก็ให้เอาธูปเทียนอะไรมานะ เหมือนเขาเนี่ยจะรู้ว่า ผมเนี่ยไม่ใช่คนเลวนะ มันเขาจะสัมผัสได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะทุกคน แต่ว่าผมเนี่ยไม่อยากจะ ทำร้ายเขานะ ก็ อยู่แล้วเขาก็สู้ผมไม่ได้นะทุกคน ก็ใกล้จะถึงทางเดินแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปเดินดู ข้างล่างอีกโซนหนึ่งนะ ก็จะไปดูนะว่าว่านที่ผมตามหาเนี่ยมันจะ มีหรือเปล่านะข้างล่างเนี่ยแต่ผม เหมือนเคยเจออยู่นะ สมัยหนึ่งก็ มันเคยมีเยอะตรงที่ผมจะไปเนี่ยแต่ตรงที่ผมจะไป ตรงที่ไปเจอประตูเนี่ยตรงนั้นก็เยอะนะทุกคน แต่ว่าไม่สามารถไปได้นะเพราะไป ติดกับไอ้นั้นนะ ไปเจอกับใครไม่รู้นะทุกคน น่าจะเป็น ชาวบ้านเมืองลับแลนะ เสียงอะไรไม่รู้นะครับทุกคนดังตุบตุบนะ แต่ว่าผมจะต้องรีบเดินทางกลับบ้านนะ เดี๋ยวผมเนี่ย พรุ่งนี้ผมก็ยังจะไม่มานะทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยต้องไป ส่งพี่เขาก่อนนะพี่ที่ผมช่วยเอาไว้นะ พรุ่งนี้ผมก็จะไปส่งเขา พี่ชายเขาน่าจะมารับนะพรุ่งนี้ ก็ถ้าเสร็จภารกิจแล้วผมค่อยจะมา หาท่าน ตรงนี้นะทุกคน ท่านที่เฝ้าประตูเมืองตรงนี้นะ ถ้าผมเสร็จภารกิจกับพี่คนนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวโอเคครับทุกคน ผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะ เดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ